สวัสดีพี่เพื่อนนะวันนี้ครับคนค้นพระนะ EP พิเศษนะครับ EP ที่339นะครับ มีพระสะสม พระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ การละ200 บาทนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับเนี่ยครับ คมลึกนะครับเนี่ยครับ มีแหว่งตรงแขนนิดนึงนะครับองค์นี้นะครับ สภาพสวยนะครับ ฐานนะครับเส้นคมๆเลยนะครับ หมายเลข1ครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จฐานแซมนะครับ สมเด็จฐานแซมครับ หมายเลข2นะครับ มีมวลสารครับเป็นเม็ดๆนะครับ ในเนื้อพระนะครับ หมายเลข2นะครับ หมายเลข3นะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ มีหน้ามีตานะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ หมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย2465นะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับ2465นะครับ เป็นเนื้อทองแดงหูเชื่อมนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์นะครับ หูเชื่อมเหมือนกันนะครับ สมเด็จโคสาจารย์หมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นลีลาเม็ดขนุนครับ นี่ครับเป็นพระเนื้อดินครับมีเล่ดอกมะขามครับ หมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ มีหน้าตานะครับ มีปากนะครับ เต่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ หลวงพ่อเงินวัด บางคลานนะครับ หมายเลข9เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อทองผสมนะครับ จีวรคมชัดนะครับ นี่ครับ ฐานเป็นหลุมๆนะครับ หมายเลข10ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ สภาพใช้นะครับ11เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทองสุขครับวัดตโนดหลวงครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นพระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ พระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ เลข13นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ2466นะครับเนี่ย มีรอยตะไบหยาบๆนะครับด้านหลังนะครับ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับ2466นะครับ14นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ เหรียญปั๊มหลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ15นะครับเป็นหลวงพ่อปาน พิมพ์ทรงครุฑนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับอุดผงนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ2482นะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ2482นะครับ17นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับหลังเป็นพระประธานนะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังพระประธานนะครับหมายเลข17นะครับ18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ2509นะครับ หลังเป็นพปลนะครับ ใน19นะเป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับ หมายเลข19นะครับ 20นะครับเป็นพระขุดสะนะครับหลวงปู่เผือกนะครับ ขุดสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ อยู่ในเลี่ยมนะครับ21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับหมายเลข21นะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินเนื้อดินนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับหมายเลข22นะครับ23นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะเก่านะครับเป็นโลโบราณนะครับ24นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ผ่านนะครับ สายกรรมฐานนะครับหลวงปู่ผ่านนะครับสกลนครนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวดปี37นะครับมีตอกโค้ดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ปี37นะครับ26นะครับเป็นสมเด็จหล่อนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ2 ซีกว่านะครับหลังยัน ลึกเลยนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ27เป็นชินราชนะครับ ชินราชเนื้อทองผสมนะครับเนี่ยมีแต่งตะไบนะครับ ด้านล่างแต่งตะไบนะครับเนี่ยตะไบหยาบนะครับ28เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับรุ่นพิเศษนะครับ ครบ7รอบนะครับ ต่อโค้ดนะครับปี17นะครับ29นะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับเนื้อผงนะครับ หลังยันลึกๆเลยนะครับ 30นะครับเป็น รูปเหมือนปั๊ม หลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับรุ่นหนึ่งนะครับ มีเคลือบนะครับเป็นพระ หลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับ ฝังตะกรุดแล้วก็มียันแล้วก็ กล่องเดิมนะครับ200 บาทครับทุกรายการเลยครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ